ครับมาดู charger นะครับ ชาร์เจอร์ไฟเปิดไม่ติดนะเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเป็นไปได้ไหมนะครับในการที่จะซ่อม charger นะเป็นไปได้ไหมนะครับมามามาดูภายในเขานะครับ รุ่นนี้ก็เป็น นะครับโซล่าชาร์จนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเนี่ยฮะ รับได้ทั้ง สิบสองโวลต์แล้วก็ยี่สิบสี่โวลต์นะครับ ตัวนี้สามสิบแอมป์นะมาดูภายในกันนะครับมาดูมาดูภายในนะ ภายในเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวต่อไฟเข้านะครับ ไฟเข้านะครับในจุดต่อแบตเตอรี่นะครับก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยเนี่ย มีอักษรเลยนะครับ ก็มาดูลายวงจรเขา มันจะเป็นไปได้ไหมในกรณีที่ความชื้นอะไรต่างๆมากัดไอ้พวกอย่างเงี้ยเนี่ย นะครับ เป็นดำๆอยู่นะ ตอนนี้ก็คือต่อ จริงๆแล้วเนี่ยเวลาเราต่อแบตเข้ามาตรงนี้เนี่ยตัวอักษรมันต้องขึ้นนะ นะครับ อ่ะเดี๋ยวไปแกะดูกันสักหน่อย ต้องอู้ถอดจอแล้วมันระวังนะ <laughs> นะครับนะ มันเป็นไปได้ไหม เผื่อมันลายวงจรมันขาดนะครับ หรือว่ามีอะไรไม่ดำๆเสียหายอยู่หรือไม่อย่างไรนะ มันเป็น charger เนี่ย ก็คือกรณีลายวงจรนะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นสาเหตุหรือไม่นะครับนะ แต่ว่าลายวงจรมันมันเป็นดำๆนะ เหมือนมีความชื้นมากัดนะครับแล้วมันก็ขาดด้วยนะครับเดี๋ยวนี้ ลายวงจรมันขาดนะครับ ผมจะลองต่อดูนะครับ ถ่ายภาพออกมาไม่ค่อยได้ ถ้าอย่างนี้มันก็ไม่ค่อยเห็นนะมุมนี้นะครับ ด้านล่างก็จะเป็นแบบนี้ นะ เดี๋ยวลองต่อดูนะครับเพื่อนๆ มันมันเป็นอยู่นี่ครับ ก็หลายเส้นนะครับทั้งเส้นที่ทะลุลงไปด้านล่างด้วยนะครับมันมีความชื้นเข้าไปนะ ปกติจะเป็นเขียวๆแบบนี้นะครับ แต่มันเป็นดำๆเลย ซึ่งในนี้มันมีเส้นที่ขาดด้วยนะครับอย่างเช่นเส้นนี้ก็ขาดนะครับเส้นเส้นที่ผมถ่ายอยู่เดี๋ยว เป็นลายวงจรขาดอยู่นะครับ เอาเดี๋ยวลองต่อดูครับเผื่อมัน เผื่อมัน ใช้งานได้นะ ได้ทำการต่อลายวงจรนะครับที่ขาดนะ เดี๋ยวเอาจออะไรใส่ลองดูนะครับจะเป็นยังไงนะครับทีนี้ ต่อแล้วนะ ทีนี้นะครับเอาจอใส่เข้าไปนะครับ อ่านะครับนะ มีตัวอักษรขึ้นนะครับ ถ้าเป็นเปิดไฟก็จะประมาณนี้เนาะ นะครับ สั่งงานได้นะ ในกรณีที่เปิดเป็นไฟออกมาจุดนี้ก็ แบตเตอรี่นี่ยิ้มเลยไหม <laughs> ไฟมันอ่อนมั้งยี่สิบนะ เอาเพิ่มขึ้นมาอีกหน่อยนึงได้ไหม โอ้ไฟผมอ่อนละ <laughs> ถ้าเกิดว่าเป็นสิบสองนะ ปรับลงมาให้มันเป็นระบบสิบสองโวลต์เนาะ สมมติว่าสิบสองนะครับ ปิดก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าเครื่องนี้ทำงานที่สิบสองโวลต์นะครับ เดี๋ยวปิดก่อน power supply นะครับ จ่ายมาสิบสองโวลต์นะครับ สองสิบสามโวลต์เนี่ยนะ ก็จะเป็นรุ่นแบตเตอรี่สิบสองโวลต์แบบนี้นะ อ่า เห็นไหม อ่า อ่ะ น่าจะได้แล้วล่ะครับ ทีนี้ก็จะลองต่อไปอีกก็เอาแบตเตอรี่จริงๆมาใส่ แล้วก็ตัวนี้ก็ป้อนไฟเข้ามา เกิดการชาร์จอะไรพวกนั้นนะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็น่าจะไม่มีปัญหาแล้วนะ เพื่อนๆก็อาจจะต้องลองดูนะครับ เผื่อได้ซ่อม เผื่อมันเป็นในลักษณะคล้ายๆกันนี่นะครับ ตัวนี้เป็นลายขาดนะครับ ก็เป็นประการชนิดนะครับ ช่างวิทย์เลิงนกทาจบคลิปวิดีโอไว้แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ลาจากไป สวัสดีครับ